ใครที่กำลังอยากได้เลนส์ Fix Wide คุณภาพดี ถ่ายออกมาคมชัดเห็นทุกรายละเอียด ไม่มีบิดเบี้ยว ต้องเลนส์ตัวนี้เลยครับ Fujinon XF 18mm f1.4 LM WR เลนส์ตัวนี้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับเลนส์มุมกว้างรุ่นใหม่ Fujinon XF 18mm f1.4 R LM WR นะครับ เลนส์ตัวนี้ออกแบบและดีไซน์มาเพื่อกล้อง Fujifilm X Series นะฮะซึ่งเป็นเลนส์เกรดพรีเมียมที่ให้องศาการรับภาพเทียบเท่า 27 มิลลิเมตรบนกล้อง Full Frame ซึ่งให้องศาการรับภาพกำลังดี ไม่กว้างหรือแคบจนเกินไป มาพร้อมกับรูรับแสง f1.4 ถึง f16 ทำให้เราสามารถถ่ายภาพได้หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการถ่าย Portrait หรือ Landscape เหมาะที่จะเป็นเลนส์มาตรฐานติดกล้องไว้ครับ ที่สำคัญเลนส์ตัวนี้ให้ภาพที่คมชัดมากๆ ไม่มีขอบม่วง ไม่มี distortion และตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องแอมนะครับ
แอมค่ะ
แล้วก็สามารถติดตามผลงานน้องแอมได้ที่ไหนครับ
IG am the lady ค่ะ
อย่าลืมติดตามผลงานน้องเขาด้วยนะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะนำเลนส์ Fujinon XF 18mm f1.4 R LM WR ตัวนี้นะฮะกับกล้อง Fujifilm X-S10 เนี่ยเดี๋ยวเราไปลองถ่ายรูปกันนะฮะว่าภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้จะออกมาสวยแค่ไหน ตามไปดูกันเลยนะครับ ไปเลย อย่างที่ผมได้บอกไปนะฮะว่าเลนส์รุ่นนี้มีระยะเลนส์อยู่ที่ 18 มิลลิเมตรหรือเทียบเท่า 27 มิลลิเมตรบนกล้อง Full Frame ซึ่งเลนส์รุ่นนี้ก็อยู่ตรงกลางระหว่าง 16 มิล f1.4 ที่ให้ภาพแบบกว้างนะฮะและ 23 มิล f1.4 ที่ให้องศารับภาพแคบลงมา แต่ถ้าใครนะฮะที่อยากได้เลนส์ที่ให้องศารับภาพแบบไม่กว้างไม่แคบ ผมแนะนำตัวนี้เลยฮะด้วยระยะเลนส์ 18 มิลลิเมตรที่ให้มุมมองรับภาพที่ไม่แคบและไม่กว้างจนเกินไปทำให้เราสามารถถ่ายได้ทั้งคน ทั้งวิว หรือสาย street มีเลนส์ตัวนี้ติดกล้องไว้ก็ถือว่าเหมาะมากๆครับ หรือเราจะหยิบขึ้นมาเซลฟี่ก็ได้ ถือได้สบายๆเลย เพราะด้วยระยะเลนส์นี้ก็ให้ภาพที่ใกล้เคียงกับเวลาเราถ่ายเซลฟี่บนมือถือครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้นะฮะทาง Fujifilm ได้พัฒนาเลนส์รุ่นนี้ออกมาได้ดีมากๆครับ ด้วยโครงสร้างชิ้นเลนส์มากถึง 15 ชิ้น จัดเป็น 9 กลุ่ม พร้อมชิ้นเลนส์พิเศษ Aspherical 3 ชิ้น และ ED 1 ชิ้น ทั้งหมดก็จะช่วยให้เลนส์ XF 18mm f1.4 R LM WR รุ่นนี้ได้ภาพที่มีความคมชัด รายละเอียดคมกริบตั้งแต่กลางภาพยันขอบภาพ ด้วยความคมชัดของเลนส์ตัวนี้ทำให้รองรับในการใช้งานกล้องที่มีความละเอียดสูงๆได้สบายๆเลยครับ นอกจากนี้ยังเป็นเลนส์ที่ถ่ายออกมาแล้วไม่มีขอบม่วง แม้ว่าเราจะใช้ f ที่ 1.4 และไม่มีความบิดเบี้ยวของเส้นตรงขอบภาพ สังเกตที่เส้นได้เลยฮะ มันจะตรงเป๊ะมากๆ ทั้งที่เป็นเลนส์มุมกว้าง รวมถึงยังลดอาการ flare ของภาพอีกด้วย เวลาที่เราถ่ายภาพย้อนแสง ก็จะไม่มีแสงจ้าๆมากวนใจให้ภาพเราดูไม่ชัด แถมเรายังได้ภาพ silhouette แสงพระอาทิตย์เป็นแฉกๆสวยงาม เป็นเลนส์ที่เจ๋งมากๆครับ ในเรื่องของการโฟกัสทำออกมาได้ดีมากๆครับ ระบบโฟกัสขับเคลื่อนด้วยชิ้นเลนส์6ชิ้นพร้อมกัน ด้วย linear motor ทำให้โฟกัสไว นุ่มนวล ไม่มีอาการวืดวาดและเงียบ เจ้าเลนส์ตัวนี้ถ่ายได้ระยะใกล้สุดเพียง 20 เซนติเมตรหรือ 11 เซนติเมตรจากหน้าเลนส์นะฮะ ถือว่าถ่ายได้ใกล้มากๆ เราสามารถถ่ายเจาะได้สบายๆเลยครับ เรามาดูในส่วนของ bokeh กันนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้มากับค่ารูรับแสงที่เปิดได้กว้างถึง f1.4 ทำให้เราได้ภาพที่ละลายหลังสวยงามอย่างแน่นอน ฉากหลังจะขึ้นเป็น bokeh สวยเลยนะครับ จะให้ bokeh ที่มีความละมุนละมุนถึงแม้ว่าเราจะถ่ายภาพด้วย f1.4 ความคมชัดรายละเอียดก็ยังได้อยู่นะฮะ ไม่ได้หายไปหมด bokeh ที่ได้มีลักษณะกลมสวย และเป็นวงกลมซ้อนกัน ใครที่ชอบ bokeh แบบนี้รับรองว่าใช้เลนส์รุ่นนี้ถ่ายไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ หรือถ้าใครอยากได้ความละเอียดของฉากหลังที่เพิ่มขึ้นมาหน่อยเราก็สามารถปรับ manual ได้ เพราะเจ้าเลนส์ตัวนี้นะฮะมีค่ารูรับแสงถึง f16 และยังมี f auto ให้เราหมุนวงแหวนไปที่ A ครับ และก็เวลาหมุนให้กดปุ่มล็อกนี้ไว้ แล้วหมุนวงแหวนครับ อันนี้จะเป็นตัวช่วยไม่ให้ค่ารูรับแสงของเราขยับ หรือไหลกลับไปที่ F อื่นๆ เวลาที่เรากำลังถ่ายภาพครับ และด้วยความที่เลนส์ตัวนี้มากับค่ารูรับแสงที่กว้างมากๆนะครับทำให้เราถ่ายภาพแสงน้อยที่ดีมากๆ จะเห็นรายละเอียดที่ชัดเจน หรือถ่ายนางแบบก็ยังคมชัดอยู่ ซูมเข้าไปก็จะเห็นว่ายังชัดอยู่ แม้ว่าผมจะใช้ค่า f1.4 ก็ตาม สำหรับงานวิดีโอก็ต้องบอกว่าสบายๆเลยครับ ด้วยภาพมุมกว้างที่กำลังพอดี และเลนส์ที่ให้คุณภาพภาพสวย พอถ่ายออกมาแล้วดูลงตัวมากๆครับทำให้ได้ภาพที่สวยมากๆ แถมโฟกัสยังติดตามแบบไว แบบไม่หลุดโฟกัสด้วยครับ หลังจากที่ผมได้ลองถ่ายมาทั้งวันแล้วนะครับ เลนส์ตัวนี้ถือว่ามีขนาดที่เล็กมากๆ ถ้าเทียบกับมือผมนี่แค่ฝ่ามือเองนะครับ ไซส์ก็จะมีความใกล้เคียงกับเลนส์ 16 มิล f1.4 มีน้ำหนักที่เบา เพราะด้วยน้ำหนักของเขาเพียงแค่ 370 กรัมเท่านั้นเองนะครับ บวกกับกล้อง Fujifilm X-S10 ก็ยังถือได้สบายๆครับ ที่ตัวเลนส์ก็จะมีวงแหวนให้ปรับค่านะครับ ที่ด้านหน้าเลนส์ก็จะมีการเคลือบผิวเลนส์ด้วย HTEBC เทคโนโลยี รอบตัวเลนส์ก็จะมีซีลป้องกันน้ำและฝุ่นละออง และยังใช้งานได้ดีในอุณหภูมิติดลบ 10 องศาด้วย เหมาะที่จะเป็นเลนส์ติดกล้องไปกับคุณทุกที่ครับ
สำหรับใครที่อยากได้เลนส์คุณภาพดีเทียบเท่าเลนส์แพงๆ Fujinon XF 18mm f1.4 R LM WR เลนส์ตัวนี้ตอบโจทย์ครบ ทั้งภาพคมชัด โฟกัสไว ไม่มีบิดเบี้ยวของภาพ เลนส์ตัวนี้นะฮะผมแนะนำเลยนะฮะว่าคุณต้องมีติดกล้องไว้นะครับสำหรับใครที่ต้องการกล้องเลนส์อุปกรณ์ในการทำไลฟ์แบบครบวงจร และให้คำปรึกษาแบบ private มาพบกับผมได้ที่ BIG Camera Central พระราม 2 และผมจะเลือกกล้องและอุปกรณ์ที่ดีที่สุดให้สำหรับคุณครับ และพบกันที่ BIG Camera 180 สาขาทั่วประเทศ อย่าลืมกดติดตามอัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใครได้ที่ Big Camera Channel ทั้ง Facebook และ YouTube และคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในโลกแห่งการถ่ายภาพ สวัสดีครับ